แบ่งปันในเรื่องของ หลักของสะบาโตนะคะ ให้เราดูในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สี่นะคะพระเจ้าอ่านให้ฟังนะคะ และมีข้อหนึ่งที่พระองค์ได้ตรัส ถึงวันที่เจ็ดดังนี้ว่า ในวันที่เจ็ด พระเจ้าทรงพักการงานทั้งสิ้นของพระองค์ แล้วก็ในฮีบรูบทที่สี่ข้อเก้าถึงข้อสิบนะคะ ฉะนั้นจึงยังมี สะบาโตสำหรับชนชาติของพระเจ้า ข้อสิบนะคะด้วยว่า คนใดที่ได้เข้าไป ในที่สงบสุขของตนแล้วก็ได้หยุด การงานของตน เหมือนพระเจ้าได้ทรงหยุด จากพระราชกิจของพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้พระคำของพระองค์นั้นในตอนนี้นั้นสามารถที่จะให้เราหวนลึกถึงสิ่งสำคัญและไม่ ละเว้นที่เราจะ พบพระเจ้าในแต่ละสัปดาห์ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรให้ เราเห็นความสำคัญมีความเข้าใจกันมากขึ้นในการที่จะสามารถ แชร์แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนที่ อยู่ในพระนิเวศและเข้ามาใหม่ให้เข้าใจในเรื่องนี้มากยิ่งยิ่งขึ้นขอพระเจ้าอวยพระพรให้ถ้อยคำทุกอย่างนั้นให้มาจากพระเจ้าและให้พี่น้องเข้าใจและให้พระองค์อวยพรให้เวลา ของการแบ่งปันขอมอบไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วยที่พระองค์จะทรง เจิมข้าพระองค์ที่จะเป็นพระพรให้กับพี่น้องอธิษฐานฝากเวลาข้างหน้านี้ไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ใน เฉลยธรรมบัญญัติ มี พูดไว้ของพระพรของคนที่เชื่อฟังนะคะนั้นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เรา คนเข้าใจก็คือบัญญัติสิบประการนะคะที่พระเจ้าพูดถึงในอพยพบทที่ยี่สิบ ข้อสามถึงข้อสิบเจ็ดนั้นได้พูดว่า ในข้อหนึ่งข้อสองข้อสามบอกว่าอย่ามีอย่าทำอย่ากราบไหว้ นะรูปเคารพนะคะและในข้อที่ ห้าบอกว่าจงให้เกียรติบิดามารดา ข้อที่หกอย่าฆ่าคนข้อที่เจ็ดอย่าล่วงประเวณีผัวเมียเขา บทที่เอ่อข้อที่ ไม่ใช่บทที่เจ็ดข้อเจ็ดนะคะ ข้อที่แปดอย่าลักทรัพย์ เก้าอย่าเป็นพยานเท็จสิบอย่าโลภนะคะ และในข้อที่สี่นะคะก็พูดถึงเรื่องของสะบาโตนะคะแต่วันที่เจ็ดนั้น เป็นวันสะบาโตของพระเยโฮวาห์ พระเจ้าของเจ้าในวันนั้นอย่ากระทำการงานใดๆไม่ว่าเจ้าเองหรือบุตรชายบุตรสาวของเจ้าหรือทาสทาสีของเจ้าหรือสัตว์ใช้งานของเจ้าหรือแขกที่อาศัยอยู่ในประตูเมืองของเจ้า จะเห็นว่าสะบาโตก็เป็นหนึ่ง ในสิบนะบัญญัติที่พระเจ้าให้นะคะเพราะฉะนั้น เราก็มาเข้าใจนะคะว่า ข้อที่ยาวที่สุดของบัญญัติสิบประการนี้ก็คือข้อนี้แหละข้อที่สี่นะคะ ที่บอกว่า วันนี้เป็นวันสะบาโตนะคะอย่าทำการใดๆนะคะในวันสะบาโตนะคะในสมัยก่อนนั้นเนี่ยแม้กระทั่งตัวอักษรนะคะเขาก็บอกห้ามเขียนเกินสองตัวอักษร หรือว่าถ้าจะลบตัวอักษรเนี่ยก็ห้ามที่จะลบสองตัวอักษรขึ้นไป อย่าลบเกินสองตัวตัวอักษร อย่าลบเกินสองตัวอักษรนะคะ แล้วก็บางสถานที่ที่เป็น โรงแรมเนี่ยถ้าใครไปพักเจอวันสะบาโตเนี่ยนะคะถ้าคนไหนที่ เจ้าของกิจการเคร่งๆเขาก็จะสั่งปิดลิฟต์เลยนะคะคนก็จะต้องขึ้นลงบันไดกันนะคะ ลิฟต์ก็จะไม่ทำงานด้วยนะคะ แต่แท้จริงแล้วพระเจ้าสร้างวันสะบาโตนั้นเพื่อ ให้กับมนุษย์นะคะ ไม่ใช่สร้าง มนุษย์เพื่อวันสะบาโตเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยนะคะพระเยซูยังเด็ดรวงข้าวในวันสะบาโตนะช่วงที่พระองค์ ทำพันธกิจนะคะก็อาจจะมีช่วงที่หิวแล้วก็เด็ดรวงข้าวนะคะ การการเด็ดรวงข้าวนั้น ก็หมายถึงเป็นการเก็บเกี่ยวนะคะถ้า ขยี้ข้าวก็คือก็คือการนวดข้าวหรือว่าถ้าเป็นการฝัดข้าวเนี่ยก็หมายถึงว่าเอาแกบออกนะคะ ดาวิดยังช่วงที่นำทหารออกสงครามมีช่วงหนึ่งที่หิวมากๆเนี่ยก็ยังนำอาหารที่แท่นบูชามารับประทานนะคะเพราะฉะนั้น วันสะบาโตนั้น พระเจ้าปรารถนาเป็นคำว่าสะบาโตเนี่ยแปลว่าศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีความหมายคือให้ให้มนุษย์ได้มีการหยุดพักก็คือให้มนุษย์ได้หยุดพักทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ ในลูกาบทที่สิบข้อสี่สิบนะคะ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ มารีมาธานะคะ แต่มาธายุ่งในการปฏิบัติมากจึงมาทูลพระเยซูบอกว่าพระองค์เจ้าข้า พระองค์ไม่สนพระทัยหรือซึ่งน้องสาวของข้าพระองค์ปล่อยให้ข้าพระองค์ทำการปฏิบัติแต่คนเดียว ขอพระองค์สั่งเขาให้มาช่วยข้าพระองค์เถิด อันนี้ก็สำคัญนะเวลาที่คนเหนื่อยเหนื่อยอาจจะทำผิดพลาด นะ อยาก ทำอย่างอื่นมากกว่ามาสะบาโตนะคะ อาจจะบ่นนะคะแล้วก็มีมามีประสิทธิภาพของงานที่ที่ต่ำนะคะคล้ายกับว่า กำลังทำงานอยู่อ่ะทำไม ถึง ลุกออกมาคุยกับพระเยซูอะไรประมาณนั้นนะคะ มาธาก็ พูดพระองค์ไม่สนพระทัยหรือ ขอมาช่วยฉันนะคล้ายๆกับว่ามาธาเนี่ยทำงานไม่เสร็จแล้วก็เริ่มจะเครียดนะคะก็อยากให้น้องมาช่วยนะคะ เวลาเครียดควรจะพักมากกว่านะคะพระเยซู เป้าประสงค์การที่มาหาเนี่ยก็คืออยากจะมาให้ถ้อยคำของพระเจ้านะคะเหมือนเราไปสบาโตเราก็จะฟัง สิ่งที่พระเจ้าพูดกับเรานะคะแต่พระเจ้าอยากให้มนุษย์หยุดพักจากการงานแล้วมาฟังสิ่งที่พระองค์อยากจะพูดด้วยนะคะ พระเจ้าสร้างมนุษย์มาพระองค์อยากให้มีส่วนที่จะมีการพักด้วยในหกวันที่ทำงานก็วันที่เจ็ดก็ควรจะพักนะคะ มนุษย์จำนวนไม่น้อยเนี่ยไม่ค่อยเห็นความสำคัญนะคะ พระเจ้าจึงพูดไว้ยาวเลยในข้อที่สี่ของบัญญัติสิบประการเกี่ยวกับเรื่องสะบาโตนะคะให้มีการหยุดพัก ไปนมัสการพระเจ้าพระเจ้าพักและปรารถนาที่จะอวยพรคนของพระองค์และปรารถนาที่จะให้คนของพระองค์เนี่ย พักแล้วก็เข้ามารับการอวยพรเข้ามานมัสการพระเจ้านะคะ คน มากมายเปิดร้านทุกวันไม่มีวันไหนหยุดเลยอย่างคนจีนเนี่ยจะหยุดก็คือช่วงตรุษจีนนะคะค้าขายเปิดร้านทุกวันไม่มีการหยุดนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามาคริสตจักรนะคะวันอาทิตย์เราควรที่จะสนใจพระเจ้านะคะ ในสมัยก่อนเนี่ย เราจะเห็นในพระคัมภีร์เก่านะพวกฟาริสีชอบ จ้องมองดูนะจับผิด ผู้คนในวันสะบาโตนะอย่างเช่นพระเยซูก็โดน ใช่ไหมฮะว่าทำไมสาวกถึงทำนู่นทำนี่ในวันสะบาโตนะคะ อพยพบทที่สิบหกนะคะโมเสสได้ นำประชาชาติออกจาก อิสราเอลเนี่ยก็ได้บอกว่า ก่อนถึงวันสะบาโตจะต้องเก็บอาหารสองเท่าก็คือวันที่หกนะคะให้เก็บมานาสองเท่าเพราะว่าวันที่เจ็ดจะไม่มีมานาตกมาจากท้องฟ้านะคะ สะบาโต เป็นของขวัญนะคะที่พระเจ้ามอบให้กับมนุษย์ ปกติมนุษย์มักจะมีเรื่องยุ่งๆมากมายไม่ว่าจะยุ่งเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องลูกนะคะ มีภาวะกดดันภาวะเครียดนะคะ แต่ พระเจ้าได้มอบสะบาโตให้เป็นของขวัญอยากให้มนุษย์ได้หยุดพัก จากความยุ่งเหยิงแล้วก็มาพบพระองค์ มีชายคนหนึ่งนะ ตัวอย่างเขาเครียดมากๆเลยนะแล้วก็เขาก็ไปหาหมอ นะคะ ตอนนี้หมอก็ บอกเขาบอกว่า ให้ไปปรึกษาศิษยาภิบาลนะคะ ที่ชื่ออเลน ศิษยาภิบาลคนนั้นก็ ผมจะจ่ายยาให้คุณโดยการที่คุณจะต้องไปอ่าน พระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสาม เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน นะคะ ใน สดุดีบทที่ยี่สิบสามก็มีอยู่หกข้อด้วยกันนะคะ ให้อ่านเจ็ดวันนะทำแบบนี้เจ็ดวันเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเหมือนยาทานอาหารเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะ สดุดียี่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อหกบอกว่าพระเยโฮวา ทรงเป็นผู้เลี้ยงดูข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้าพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์แม้ข้าพระองค์จะเดิน ไปตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิต อยู่กับข้าพระองค์คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์พระองค์ทรงเตรียมสำรับ ให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมันขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่แน่ทีเดียวที่ความดีและความเมตตาจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเยโฮวาสืบไปเป็นนิจนะคะ พอคนป่วยคนนี้เนี่ยทำตามที่ศิษยาภิบาลอเลนบอกเนี่ยเจ็ดวันปรากฏว่าอาการ เครียดกดดันทั้งหลายนะ หายเลยนะคะ แล้วมีศิษยาภิบาลอีกท่านหนึ่งนะคะ ทำอาหารเลี้ยงพี่น้องที่มาคิดว่าน่าจะเป็นแขกนะคะ แล้วพอเงินถวายที่ได้เนี่ยเขาก็อยากจะเอามา ถามสามีว่าเอามาเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆที่จ่ายไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่สามีก็บอกว่าอย่าเลยให้เป็นส่วนของพระเจ้านะคะ ภรรยาก็เชื่อฟังสามีปรากฏว่าอีกสองวันนะมีพี่น้องท่านหนึ่งโอนเงินมาให้ครอบครัวนี้เป็นเงิน หนึ่งหมื่น เก้าพันบาทซึ่งที่เขาจ่ายอาหารไปเนี่ยพันห้าอ่ะก็คือเขาได้การอวยพรจากพระเจ้าเกิน เกินกว่าที่เขาจ่ายไปนะคะก็เห็นพระคุณของพระเจ้ามาทันเวลาเหมือนในฟิลิปปีบทที่หนึ่งข้อสิบเก้า บอกว่า เพราะ ข้าพระองค์รู้ว่าโดยคำอธิษฐานของท่านและโดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่ง พระเยซูคริสต์นี้จะเป็นเหตุให้ ข้าพระองค์รับการช่วยให้พ้นนะคือเงินครอบครัวนี้จะหมดละนะคะแต่ว่าพระเจ้าก็มาทันเวลานะคะเหมือนกับพระคำของพระเจ้าตอนนี้ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คืออาจารย์เลสลี่เป็นศิษยาภิบาลทางใต้นะคะเขาอยากจะรับประทานไก่ย่างของร้านร้านหนึ่งก็ให้คนไปไปช่วยซื้อหน่อยปรากฏว่าเขาไม่ได้ขายเพราะว่าหลังคารั่วนะคะ ต่อมาแม่ค้าที่ขายของเนี่ยก็เลยไป ที่คริสตจักรได้มีโอกาสรู้จักกับพระเจ้านะคะก็รู้สึกโอ้สดชื่นนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็จะไปเยี่ยมที่บ้านนะคะระหว่างทางอาจารย์ก็ถามว่าขาดเหลืออะไรบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หญิงคนนั้นก็ยังไม่ตอบนะคะแล้วก็ พอไปดูที่บ้านโอ้โหบ้านเขาแทบจะไม่มีอะไรเลยอาจารย์ก็เริ่มกังวลว่าโอ้โหจะขอตู้เย็นขอเครื่องซักผ้าหรือเปล่าเดี๋ยวเงินไม่พออ่าที่จะ อ่าซื้อพวกนี้ นะปรากฏว่าหญิงคนนั้นตอบมาบอกว่าเมื่อกี้ที่อาจารย์ถามว่าอยากได้อะไรไหมนะคะเขาบอกมีพระเยซูก็ไม่อยากได้อะไรแล้วนะคะมีพระเยซูก็ไม่อยากได้อะไรแล้ว พระเจ้าทรงให้มนุษย์สามารถ พักนะมีการหยุดพักนะกายใจและวิญญาณนะคะ ไม่เหมือนบางคนนอนก็ยังคิดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้หรือดูมือถือต่างๆนั้นก็ไม่ใช่เป็นการพักผ่อนที่แท้จริงนะยังมีสิ่งต่างๆเข้ามารบกวนมีภาวะเครียดได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ความสำคัญของวันสะบาโตมีสามข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งสะบาโตนะคะเล็งถึงของขวัญที่พระเจ้ามอบให้กับมนุษย์เพื่อให้ได้พักค่ะ สะบาโตเล็งถึงของขวัญที่พระเจ้ามอบให้กับมนุษย์เพื่อให้ได้พักนะ เป็นวันที่พระเจ้านั้นเลือกซึ่งแตกต่างจากวันอื่นๆนะคะ เหมือนกับพระเจ้าเลือกเราเป็นคนพิเศษของพระองค์นะคะ พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีเลิศนะเตรียมสำรับให้กับคนของพระองค์ไม่ขาด การอวยพรไม่ขาดสิ่งดีเป็นผู้ที่มาทันเวลาเสมอ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเราบางครั้งเรายุ่งกับการงานมากๆอาจลืมพระเจ้านะคะแต่ให้เราหวนกลับมาหาพระเจ้านะคะ มีเด็กชายคนหนึ่งเขาทำเรือใบนะคะแล้วไปเอาไปลอยน้ำปรากฏว่าเรือใบนั้นแล่นเลย เขาก็คิดว่าคงพังไปแล้ววันหนึ่งเขาเดินไป เจอนะคะเรือของเขาอยู่ที่กระจกเนาะเขาก็เข้าไปขอคืนทางร้านก็บอกว่าอันนี้เอาไว้ขายเขาก็เลยไปดูราคาปรากฏว่าแพงมากเลยนะคะเด็กคนนั้นก็เลยกลับไปบ้านเอาเงินที่สะสมเนี่ยไปซื้อ แล้วก็เที่ยวบอกใครต่อใครด้วยความภูมิใจว่าเขาเป็นเจ้าของเรือถึงสองเท่าเลยนะคะ นั้นเราต้องเห็นคุณค่าของวันสะบาโตเหมือนเด็กชายคนนี้เห็นคุณค่าสิ่งที่เขา ได้ทำนะคะเห็นคุณค่าวันสะบาโตที่พระเจ้ามอบให้นะคะ ไปวันสะบาโตนะให้ดูว่าพระเจ้าพูดอะไรกับเรานะคะ พระเจ้าคอยดูแลเราอย่างดี เหมือน คนที่เลี้ยงแกะเนี่ยเขาก็จะพยายามดูแลแกะนะคะแกะมักจะไป ตามทางแล้วก็กินน้ำที่สกปรกนะคะแต่ว่า เราควรดูแลให้แกะได้กิน น้ำที่สะอาดนะคะ ได้รับสิ่งที่ดี ในโลกนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างในแต่ละวันที่เราเจอนะคะเป็นสิ่งที่เข้ามาอาจจะเป็น หลอกล่อให้ตกกับดักของมารซาตานนะหรือว่ามีสิ่งที่ทำให้เรากระหายแต่ในพระเจ้านะทรงมีน้ำแห่งชีวิตทำให้เราหยุดกระหายได้นะคะ มีศิษยาภิบาลคนหนึ่งนะซึ่งในประวัตินั้นพ่อเขาตายตอนอายุสิบสองเขาก็เครียดกังวลมากเลยแล้วมีวันหนึ่งมีผู้เผยพระวจนะนะคะ เข้ามาคือน้องคนที่สิบสองอายุสิบสองเนี่ยพ่อตายนะคะคือเขาทิ้งพระเจ้าไปเลยแล้วก็ต่อมาเขาก็กลับมารับใช้พระเจ้านะคะ แม้ว่าเขาเป็นศิษยาภิบาลแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขากังวลใจว่าเอ๊ะพ่อเขาเนี่ยจะรอดไหมอ่ะมีผู้รับใช้พระเจ้าชื่อปอเคนนะคะบอกว่าเผยว่า เอ่อเขาได้เห็นคุณแม่ของคุณนะถือดอกไม้แล้วก็มองหาเพชรและเห็นคุณพ่อของคุณด้วยนะคะอยู่กับคุณแม่ของคุณคุณพ่อของ คุณชื่อบูวอนเจพอตนะคะ ซึ่งตามจริงแล้วเนี่ยเขาไม่เคยพูดถึงเรื่องพ่อแม่ของเขาให้ใครรู้เลยว่าพ่อแม่ของเขาชื่ออะไรแต่ผู้เผยพระวจนะคนนี้เขา เขาพูดออกมาตรงมากเลยแล้วก็แม่ของเขาเนี่ย ชื่อแวนด้านะคะซึ่งแวนด้าคำนี้แม่เขาไม่ชอบชื่อนี้แล้วไปเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ เขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากเมื่อเขามานมัสการพระเจ้าแล้วก็มีผู้เผยพระวจนะใช้ของประทาน แล้วก็เผยในสิ่งนี้ทำให้เขาได้รับการปลดปล่อยนะคะ ดังนั้นการที่มานมัสการพระเจ้าบางครั้งก็จะมีสิ่งดีๆที่พระเจ้าอวยพระพรนะคะ นั้นจงปรารถนาที่จะพบพระเจ้านะตั้งเป้าหมาย ว่าพระเจ้าจะพูดอะไรอะไรกับเราเมื่อเรามาพบพระองค์มา พักสงบในพระเจ้าสดุดี แปดสิบสี่ ข้อสี่ บอกว่าความสุขเป็นของบุคคลที่อาศัยในพระนิเวศของพระองค์เขาจะร้องเพลงสรรเสริญ พระองค์เสมอนะคะ ข้อสองวันสะบาโตเป็นอนุสรณ์แห่งเสรีภาพนะ สะบาโตเป็นอนุสรณ์แห่งเสรีภาพ สดุดี แปดสิบสี่ ข้อที่สิบ เพราะวันเดียวในบริเวณพระนิเวศของพระองค์ดีกว่าพันวันในที่อื่น ข้าพระองค์จะเป็นคนเฝ้าประตูพระนิเวศของพระเจ้าของข้าพระองค์ ดีกว่าอยู่ในเต็นท์ ของ ความชั่วร้ายนะคะ ดังนั้นการที่เรา มาหาพระเจ้านะคะพระเจ้าให้เรามีเสรีภาพปลดปล่อยจากสิ่งที่กดดัน จากอำนาจของมารร้ายนะคะ มีพี่น้องคนหนึ่งชื่อลอล่านะคะ เขาแบบว่า บ้านของเขาเหมือนกับบ้านเล็กในป่าใหญ่ ตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็มี คุณปู่ที่เคร่งมากวันสะบาโตนี่ไม่ได้ต้องค่อยๆเดินพูดเสียงดังไม่ได้ต้องพูดเบาๆนะคะ พอคุณปู่เสียนะคะพวกเขาก็ไม่เคร่งเหมือนเดิมละนะคะคนจำนวนมาก วันหยุดสะบาโตควรไปเป็นนมัสการพระเจ้าแต่ว่า บางคนอาจจะไม่ทำตามที่พระเจ้าสอนนะคะ เราควรอย่าให้สะบาโตของเราเนี่ย ติดอยู่กับสิ่งอื่นนะคะควรให้วันสะบาโตของเราเนี่ยมาพบพระเจ้ากันนะคะ พระเยซูหลายครั้งวันสะบาโต ยัง วางมือรักษาให้คนหายโรคนะคะ สิ่งนี้สามารถทำได้นะคะไม่ได้เคร่งครัดเหมือนกับสมัยก่อนนะคะสิ่งดีที่ควรทำ ก็ต้องทำนะคะ เราควรให้วันสะบาโตนั้นเป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีนะคะ เราสามารถ ช่วยเหลือวางมือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือคนที่มีปัญหาได้นะคะ พระเจ้าสร้างโลกมาหกวันแล้วก็วันที่เจ็ดนะ พระองค์ทรงให้ พักไม่เพียง มันพระเจ้าหยุดพัก มนุษย์ต้องหยุดพักด้วยให้เป็นอิสระเสรีภาพ มาชื่นชมยินดีเพราะว่า พระเจ้าของเรานั้นแสนดีทรงเมตตากรุณาทรงเอ็นดูดูแลช่วยเหลือคุ้มครองคุ้มภัย นะคะนั้นพระเจ้ายิ่งใหญ่มากแต่ยังทรงสน แม้คนเล็กน้อยอย่างพวกเราทั้งหลายนะคะบางคนเนี่ยแทนที่จะมานมัสการจะไปที่อื่นนะคะพระเจ้ายังให้เจออุบัติเหตุนะคะเท้าเจอเสาไฟเร็วต่อเสียงของพระวิญญาณรีบกลับมานมัสการพระเจ้านะคะพระเจ้าน่ารักนะคะพระเจ้าสนใจเอาใจใส่ชีวิตของเราอย่าให้เราตกเป็นทาสของมารร้ายนะคะให้เราเห็นความสำคัญในการที่มาหาพระเจ้าข้อที่สามนะสะบาโตเป็นพันธสัญญา พระเจ้าที่มีต่อเราหลายครั้ง แกะอาจจะเดินออกนอกเส้นทางผู้เลี้ยงที่ดีก็จะคอยเอาไม้เท้าเนี่ยคอยแตะแกะนะคะให้ อยู่ร่วมกันอย่าออกนอกเส้นทางนะคะการทำแบบนี้แกะชอบนะคะ แล้วก็มี ทานพระกรนะคะที่มันลักษณะสั้นแล้วก็หนักไว้คล้องแกะที่ดื้อๆนะคะเข้ามาอยู่ในคอกอยู่ในกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในที่อันตรายแค่ไหนนะพระเจ้าก็ทรง ดูแลเราแม้ว่าเราจะอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราชนะคะพระองค์ทรงเป็น พระเจ้าที่ปกป้องคุ้มครอง นะคะดูแลชีวิตของเรานะคะ ให้เรามีชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้านะคะ มีศิษยาภิบาลคนหนึ่งขึ้นเครื่องบินแล้วก็เครื่องบินมีอาการแบบจะตกนะตกหลุมอากาศสามครั้งแล้วก็เครื่องสั่นมาก เลยคนก็ อธิษฐานกันมั่งสวดอะไรสารพัดเลยนะคะเสียงดังกึกก้องแต่ ท่านก็สังเกตมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนั่งอ่านหนังสือสงบมากเลยไม่ ตกใจอะไรเลยพอเหตุการณ์สงบท่านก็เลยถามเด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่าทำไมเธอไม่ตกใจอาการที่เครื่องบินมันจะตกเลยหรอนะคะเด็กคนนั้นก็บอกว่าเขาไม่ ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าเขารู้ อ่าเพราะว่าพ่อของเขาเป็นกัปตันเครื่องบินนะกำลังขับเครื่องบินอยู่พ่อของเขาจะปกป้องคุ้มครองเขานะคะนั้นเราผู้ซึ่งมีพระเจ้าเป็นพระบิดาผู้สูงสุดในชีวิตของเราจะคอยคุ้มครองปกป้องในชีวิตของเรานะคะ เราดำเนินชีวิตไปในโลกนี้นั้นนะแม้เราตายพระเจ้าก็มีที่ ที่ทรงเตรียมไว้สำหรับเราทั้งหลาย ความตายก็จะนำไปสู่จุดเริ่มต้นของการเฉลิมฉลองวัน ในสวรรค์นะคะ วันที่เราอยู่กับพระเจ้านะคะนั้นชีวิตของเราไม่ต้องกลัวในสิ่งใดแม้ ความตายมาเยือนชีวิตของเราก็มีที่ไปที่ดีที่สุดนะคะ แม้ที่ใดเป็นที่ เงามืดอันตรายแต่พระเจ้าก็จะมีช่องทางให้เราผ่านไปได้ พระองค์ทรงเป็น พระเจ้าที่อยู่ด้วยกับเราเสมอเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าบางคนเนี่ย แบตมักจะหมดนะคะพอวันอาทิตย์ก็ได้มีโอกาสมาชาร์จแบตนะคะทำให้ชีวิต มีกำลังมีความสดชื่นได้ สู้ต่อไปนะคะสรุปแล้วในวันสะบาโตนั้นก็เป็นวันที่เป็นของขวัญที่พระเจ้าให้นะคะเป็น สิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เรามีเสรีภาพเป็นอนุสรณ์แห่งเสรีภาพไม่ต้องตกเป็นทาสของ อำนาจของมารซาตานนะคะให้หลุดจาก ความบาปนะคะ ให้เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าแล้วก็เป็นพันธสัญญาที่พระเจ้ามีต่อผู้ที่เชื่อทั้งหลายนะคะให้เราเห็นคุณค่าวันสะบาโตแล้วก็หนุนใจพี่น้องที่ยัง ออนไลน์ก็ให้ กลับมาออนไซต์นะคะเพราะว่าพระเจ้าอยากให้เราพบเจอ หนุนจิตชูใจกันแล้วก็รับพระพรมากยิ่งขึ้นกว่าการที่ อยู่ส่วนตัวในการออนไลน์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกๆท่านนะคะเราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่บิดาเจ้าของเจ้าอวยพระพรให้เราเห็นความสำคัญของ การพักสงบทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณในวันสะบาโตที่เราจะเห็นคุณค่าและไม่ขาดการประชุมเราจะรักษาวันสะบาโตที่เป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากอวยพรชีวิตของเราทั้งหลายกันทั่วทุกคนและวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกทุกท่านที่จะเห็นการอวยพระพรเข้ามาในชีวิตของแต่ละคนที่จะ เห็นพระเจ้าอยู่ด้วยขอฝากพี่น้องที่รักทุกคนไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน